ในวันนี้นะครับพอจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครใหม่ ของเกม Honkai Star Rail ประจำ patch สามจุดห้า นี้ในครึ่งหลังกันนะครับ นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของ cerydra นั่นเอง ซึ่ง cerydra นะครับก็จะเป็นตัวละครประสานธาตุลม ที่มี mechanic นะครับที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆ ก็คือเป็นตัวละครที่สามารถ buff ตัวละคร carry ที่สเกลตามค่าพลังโจมตี ที่มี damage หลักมาจากในส่วนของ skill ต่อสู้ทุกคน ส่วนว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเนาะซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะครอบคลุมทั้งหมดเลยเนาะว่าตัวละครนี้เล่นยังไง ปั้นยังไงให้เก่ง แล้วก็มีทีมแบบไหนนะครับที่สามารถพาไปได้บ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามาช้าดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จอไว้ แล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มต้นจากการอธิบาย skill ต่างๆของตัว cerydra กันก่อนดีกว่าทุกคน เมื่อ cerydra นะครับมีการใช้งาน skill ต่อสู้ใส่เพื่อนร่วมทีมของเราหนึ่งคน ตัวละครตัวนั้นนะครับจะได้รับ buff ที่เรียกกันว่าเกียรติภูมิทหารเนาะ โดย buff นี้นะครับจะเป็น buff ที่ติดตัวตัวละครตัวนั้นไปอย่างถาวรเลยทุกคน จนกว่าที่เพื่อนจะกด skill ต่อสู้ของ cerydra ใส่ตัวละครตัวอื่นแทนนะครับ ส่วน buff เกียรติภูมิทหารตรงนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้าง จะมีเขียนไว้ที่ในส่วนของพรสวรรค์ทุกคน ก็คือตัวละครที่ buff นี้จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น เท่ากับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตีของ cerydra ซึ่งอันนี้นะครับจะนับตาม stat ปัจจุบันของตัว cerydra เลย ก็คือสมมตินะครับว่าถ้า cerydra นั้นมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ สี่พัน หน่วย ตัวละครที่มี buff เกียรติภูมิทหารนี้นะครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีไปเลยทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ หน่วยด้วยกันเนาะ นอกจากนี้เวลาที่ตัวละครที่มี buff เกียรติภูมิทหารนั้นทำการโจมตีใส่ monster cerydra ก็จะมีการทำ damage เสริมเป้าหมายเดี่ยวใส่ศัตรูตัวนั้นด้วย โดย damage เสริมนี้นะครับจะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง และจะ reset จำนวนครั้งนะครับเมื่อ cerydra นั้นมีการใช้งานท่าไม้ตายทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับฟังมาถึงตรงนี้สรุปแล้วนะครับการแจก buff ของตัว cerydra ก็จะคล้ายๆกับการแจก buff ของตัวโรบินเลยทุกคน มีการแจกค่าพลังโจมตีตามค่าพลังโจมตีของตัวเองเหมือนกัน แถมมี damage เสริมนะครับเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเราทำการโจมตีใส่ monster เช่นเดียวกันด้วย ต่างกันที่ว่าโรบินนะครับจะสามารถ buff ทั้งทีมได้ ในขณะที่ cerydra นะครับจะสามารถ buff ได้แค่ตัวละครตัวเดียวเนาะอ่างั้นแบบนี้แปลว่าโรบินนั้นก็เก่งกว่า cerydra อย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่ทุกคน เพราะ buff เกียรติภูมิทหารนะครับไม่ได้สามารถทำได้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับตัวละครที่มี buff เกียรติภูมิทหาร จะมีชาร์จรูปตัวหมากติดที่ไอคอนของตัวละครทุกคน โดยชาร์จนี้เพื่อนๆสามารถเก็บได้สูงสุดทั้งหมด แปด ชาร์จด้วยกัน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ชาร์จนี้ครบ หก หน่วย buff เกียรติภูมิทหารของ cerydra นะครับก็จะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ กลายเป็น buff บรรณาศักดิ์แทน โดยสังเกตได้จากตัวหมากบนไอคอนของตัวละครนะครับจะมีการเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีทองแทน และในจังหวะที่ตัวหมากกำลังเปลี่ยนสีนี้ ก็จะมีการล้าง debuff นะครับประเภทควบคุมต่างๆบนตัวละครตัวนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นกักขังพัวพันแช่แข็ง stun นะครับอะไรก็ตามก็ล้างทิ้งทั้งหมด แล้วก็ตัวละครที่มี buff บรรณาศักดิ์นี้นะครับก็จะยังคงถือว่ามี buff เกียรติภูมิทหารอยู่ นั่นแปลว่าตัวละครนั้นก็ยังคงได้ buff ค่าพลังโจมตีจาก cerydra แล้วก็เวลาตัวละครนั้นนะครับทำการโจมตี cerydra นั้นก็ยังคงทำ damage เสริมแถมให้อยู่เนาะแต่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ skill ต่อสู้ของตัวละครที่ได้ buff จะมีค่า critical damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสอง องเปอร์เซ็นต์พร้อมกับได้ค่าทดลองต้านทานธาตุนะครับเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย พอจอย้ำอีกรอบนะครับว่าได้แค่เฉพาะสกิลต่อสู้เท่านั้นเนาะท่าไม้ตายการโจมตีปกติการโจมตีต่อเนื่องหรือว่าสกิลอื่นๆอันนี้จะไม่ได้รับ buff นะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อตัวละครที่มี buff ทำการกดใช้งานสกิลต่อสู้ใส่ศัตรูก็จะมีการ trigger ให้เกิดเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงอีกด้วยซึ่งเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงตรงนี้นะครับมันก็คือการ Copy สกิลต่อสู้ที่กำลังจะถูกใช้นั่นเองทุกคนหรือพูดได้ง่ายก็คือสกิลต่อสู้จะถูกเบิ้ลสองรอบนั่นเองเนาะโดยสกิลต่อสู้ที่เกิดขึ้นในครั้งแรกนะครับจะเป็นสกิลต่อสู้ที่เกิดขึ้นจากเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงก่อนจุดสังเกตก็คือพื้นหลังนะครับจะมีออร่าสีฟ้าแล้วจากนั้นนะครับจึงตามด้วยสกิลต่อสู้ที่เกิดขึ้นตามปกติเนาะอ่ะแล้วก็ข้อควรรู้ก็คือสกิลต่อสู้ที่เกิดขึ้นจากเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงตรงนี้นะครับมันจะไม่ใช้แต้มสกิลและก็ไม่มีการกินทรัพยากรของตัวละครด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับอุกกาบาตของคาชลาน่าที่เกิดจากเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงก็จะไม่กิน stack ทลายของตัวคาชลาน่าทำให้อุกกาบาตนั้นสามารถออกเต็มๆได้เลยนะครับต่อกันสองลูก หรือว่าสกิลต่อสู้เสริมพลังของ My Day นะครับที่เกิดขึ้นจากเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงก็จะไม่กินชาร์จหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเหมือนกันทำให้สามารถปล่อยสกิลต่อสู้เสริมพลังได้สองรอบเช่นเดียวกัน หรือว่าสกิลต่อสู้เสริมพลังของท่านเฮอร์ต้านะครับที่เกิดจากเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงก็จะไม่กิน stack แรงบันดาลใจทำให้สามารถออกสกิลต่อสู้แบบเสริมพลังได้สองรอบเช่นกันทุกคน อาแต่อะไรก็ดีนะครับพอจอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับว่าสกิลต่อสู้ที่เกิดจากเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงนี้มันไม่กินทรัพยากรแค่เฉพาะของตัวละครเท่านั้นส่วนทรัพยากรบนตัว monster นะครับยังคงกินเหมือนเดิมเนาะนั่นแปลว่านะครับในกรณีของท่านเฮอร์ต้าแม้ว่าเอฟเฟกต์คูเดอร์แมงนั้นจะไม่กิน stack แรงบันดาลใจทำให้สามารถออกสกิลต่อสู้เสริมพลังได้สองรอบก็จริงแต่ว่าสกิลต่อสู้เสริมพลังในรอบแรกนะครับจะยังคงมีการกิน stack Interpretation บนตัว monster อยู่ทำให้สกิลต่อสู้เสริมพลังที่เกิดขึ้นในครั้งที่สองไม่มี stack Interpretation ใช้และทำให้ damage ที่ออกมาจะเบาลงนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็หลังจากที่เอฟเฟกต์คูเดอร์แมงแล้วก็สกิลต่อสู้ตามปกตินั้นนะครับออกไปอย่างครบถ้วนแล้วชาร์จสกิลต่อสู้ของ cerydra นั้นก็จะลบลงทั้งหมดหกชาร์จด้วยกันทำให้ buff บรรดาศักดิ์นั้นกลับมาเป็น buff เกียรติภูมิทหารดังเดิมเนาะ อ่ะคำถามต่อมาคือแล้วไอชาร์จสกิลต่อสู้ของ cerydra นะครับมันเก็บยังไงใช่ไหมหลักๆแล้วนะครับจะมีอยู่สี่วิธีด้วยกันทุกคนหนึ่งคือเมื่อ cerydra นะครับมีการกดสกิลต่อสู้อันนี้ก็จะได้ชาร์จตัวหมากนะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งชาร์จเลย สองคือเมื่อตัวละครที่มี buff เกียรติภูมิทหารมีการใช้งานสกิลต่อสู้หรือว่าการโจมตีปกติอันนี้ก็จะได้หนึ่งชาร์จเช่นกัน อ่ะแล้วก็สามนะครับก็จะมาจากท่าไม้ตายของตัว cerydra ซึ่งหลังจากกดใช้ไปนะครับก็จะเป็นการทำ damage ใส่ monster ทุกตัวบนสนาม พร้อมกับว่าก็จะได้ชาร์จตัวหมากนะครับเพิ่มขึ้นสองชาร์จด้วยกันเนาะซึ่งความที่ท่าไม้ตายของตัว cerydra นะครับมีความสามารถในการสร้างชาร์จได้เยอะ และก็สามารถกดนอก turn ของตัว cerydra ได้ จังหวะในการใช้งานท่าไม้ตายของตัว cerydra นะครับก็เลยถือว่าค่อนข้างสำคัญมากๆเลยทุกคน เพราะมันช่วยทำให้ buff เกียรติภูมิทหารนั้น กลายเป็น buff บรรณาศักดิ์เมื่อไหร่ก็ได้ตามแต่ที่ใจเราต้องการเลย ยกตัวอย่างเช่นในจังหวะที่ไฟนอลนะครับกำลังจะขึ้น ulti เราก็สามารถที่จะกด ulti ของตัว cerydra แทรกเพื่อให้ได้ buff บรรณาศักดิ์ก่อนได้ เวลาที่ไฟนอลขึ้น ulti ไปก็จะได้มีอุกกาบาตใช้งานสองลูกทันทีเลย หรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเล่นกับนักซ่าเราก็อาจจะดองท่าไม้ตายของตัว cerydra ไว้นะครับจนกว่าที่ตัวละคร support ตัวอื่นนั้นจะทำการ buff อนักซ่าเสร็จ จากนั้นนะครับพอถึง turn ของตัวอนักซ่าปุ๊บเราก็ค่อยกดใช้งานท่าไม้ตายของตัว cerydra เพื่อให้เราสามารถเบิ้ล skill ของตัวอนักซ่าได้ ในจังหวะที่อนักซ่านั้นมี buff เต็มๆแล้วนั่นเองทุกคน อ่ะสำหรับตัวอย่างในการใช้งานท่าไม้ตายก็จะมานี้นะครับอ่ะแล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับที่ว่าสามารถได้ชาร์จตัวหมากของตัว cerydra ได้ อันนี้จะอยู่ที่ bonus ability ของตัว cerydra ทุกคน ก็คือเมื่อตัวละครที่มี buff เกียรติภูมิทหาร มีการใช้งานท่าไม้ตายเป็นครั้งแรกของการต่อสู้ cerydra ก็จะได้หนึ่งชาร์จทันทีอ่ะแต่นี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันได้แค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้เท่านั้นเนาะ อ่ะส่วน skill เทคนิคของตัว cerydra นะครับก็จะเป็นการมอบ buff เกียรติภูมิทหารให้ตัวเอง แต่ว่า buff นี้นะครับจะสามารถสลับไปมาได้ ตามแต่ว่าเรานะครับสลับตัวละครไหนมายืนสนามเนาะและหากเพื่อนๆนะครับทำการเปิดการต่อสู้ด้วยตัวละครตัวนั้น เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ไป cerydra ก็จะกดใช้งาน skill ต่อสู้ใส่ตัวละครตัวนั้นทันที ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีทุกคน เพราะมันช่วยทำให้ buff ของ cerydra นะครับจะทำงานตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลย แล้วก็ชาร์จ skill ต่อสู้ของตัว cerydra นั้นก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยทันทีเลยด้วยอ่ะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันทุกคน ก็คือมันเป็นการบังคับนะครับว่าเราต้องเปิดการต่อสู้ด้วยตัวละคร carry ไปเลยทำให้เราอาจจะไม่สามารถใช้งาน skill เทคนิคของตัวละคร support บางตัวได้นะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับจะเป็นความสามารถเพิ่มเติมทุกคน ข้อแรกนะครับก็คือเมื่อ cerydra มีค่าพลังโจมตีมากกว่า สองพัน หน่วย ทุกค่าพลังโจมตี หนึ่งร้อย หน่วยที่เกินกว่านั้น จะเพิ่มค่า crit damage ให้ cerydra ทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์โดยสูงสุดที่ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากให้ cerydra ได้ buff นี้นะครับอย่างครบถ้วน ในการต่อสู้ตัว cerydra จะต้องมีค่าพลังโจมตีอย่างน้อย สี่พัน หน่วยทุกคน ข้อที่สองนะครับก็คือ cerydra นั้นจะได้ค่า crit rate ฟรีไปเลยนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ซึ่งพอรวมกับ buff ค่า critical damage สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้แล้วนะครับ มันก็ช่วยทำให้ damage เสริมของตัว cerydra นะครับตอนที่ตัวละคร carry ตีมอนนั้นแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ท่าไม้ตายของ cerydra นะครับมี damage ที่แรงขึ้นเช่นกัน โดยที่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องสนใจทำค่า crit rate crit damage เลยทำแค่ค่าพลังโจมตีเพียงเดียวอ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อ cerydra นั้นมีการใช้งาน skill ต่อสู้ cerydra แล้วก็ตัวละครที่มี buff เกียรติภูมิทหารนะครับก็จะได้ค่า speed เพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วย โดยค่า speed ที่แจกอันนี้นะครับจะเป็นค่า speed ธรรมดาธรรมดานะทุกคน ไม่ได้แจกเป็นค่า base speed แต่อย่างใดเนาะอ่ะตรงนี้นะครับก็ช่วยทำให้ตัวละคร carry ของเพื่อนๆเปลี่ยนไปใช้รองเท้าพลังโจมตีได้นะครับโดยยังคงมี speed ที่นำหน้าซันเดย์หรือว่าโบรเนียอยู่เนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่เล่น setup ตัวละคร carry หนึ่งร้อย สามสิบห้า ซันเดย์หรือว่าโบรเนียหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็อย่าลืมไปลด speed ของตัวละคร carry ลงด้วยเนาะมันจะได้รวมกับ buff ของ cerydra แล้วกลับไปที่ setup เดิมนะครับอ่ะแล้วก็ buff speed นี้นะครับก็จะแจกเป็นเวลาทั้งหมดสาม turn ด้วยกันโดยนับ turn ใคร turn มันนะครับ speed ที่แจกให้ cerydra ก็นับตาม turn ของ cerydra ส่วน speed ที่แจกให้กับตัวละคร carry นะครับก็นับตามตัวละคร carry อ่ะแต่ก็ต้องบอกว่าความจริงแล้วนะครับตรงนี้ไม่ค่อย matter เท่าไหร่ทุกคนเพราะโดยปกติแล้วนะครับเราจะนิยมกด skill ต่อสู้ของ cerydra เมื่อถึง turn ของเธอในทุกรอบอยู่แล้วเพื่อสร้างชาร์จในการทำให้ตัวละคร carry ของเราสามารถเบิ้ล skill ได้บ่อยที่สุดเนาะแค่ว่าในบางโอกาสนะครับที่แต้ม skill ไม่พอใช้จนทำให้ cerydra นะครับอาจจะต้องมีการโจมตีปกติบ้างอย่างน้อยก็ให้จำไว้นะครับว่าทุกสาม turn ของตัวละคร carry cerydra ต้องกด skill ต่อสู้สักทีนึงเพื่อทำการต่อระยะเวลา buff speed ตรงนี้นั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็นอกจากนี้นะครับโบนัส ability ข้อนี้ยังทำให้เมื่อตัวละครที่มี buff เกียรติภูมิฐานใช้งาน skill ต่อสู้หรือว่าการโจมตีปกติ cerydra ก็จะได้พลังงานคืนนะครับทั้งหมดห้าหน่วยด้วยกันซึ่งพลังงานนี้นะครับ cerydra จะได้เสมอไม่ว่า cerydra นะครับจะอยู่ในสนามหรือว่าจะถูกเตะออกไปนอกสนามนะครับเช่นในกรณีที่เล่นกับไฟนอลก็ตามเนาะอ่ะสำหรับ skill ต่างๆของตัว cerydra ที่ควรรู้นะครับก็จะมานี้นะครับ อ่ะต่อมาพอจะพาทุกคนมาดูในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับแต่ก่อนจะเริ่มการสำหรับใครก็ตามนะครับที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์และก็อยากให้คนเห็นกันเยอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมถึงคนที่กด sub ก็อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอด้วยนะในด้านของการอัพ skill นะครับต้องบอกว่า cerydra จะมี buff อยู่สองส่วนด้วยกันทุกคนอันแรกนะครับจะอยู่ที่ในส่วนของพรสวรรค์ที่พอเพื่อนอัพไปแล้วนะครับจะทำให้ cerydra นั้นสามารถแจกค่าพลังโจมตีตามค่าพลังโจมตีของตัวเองนะครับได้เยอะมากขึ้นแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับจะอยู่ที่ในส่วนของ skill ต่อสู้ที่ทำให้ buff ตัวหมากสีทองของตัว cerydra นั้นสามารถทำให้ skill ต่อสู้ของตัวละคร carry นั้นมี crit damage ที่แรงขึ้นแล้วก็มีค่าทะลวงธาตุที่สูงขึ้นได้ซึ่งไม่ว่าจะเป็น buff ค่าพลังโจมตีนะครับหรือว่า buff ตัวหมากสีทองเนี่ยอันนี้เรียกได้ว่าสำคัญทั้งคู่เลยนะครับเพราะส่วนตัวพอจะแนะนำว่าให้อัพให้เยอะที่สุดเท่าที่จะไปได้โดยให้เราให้ความสำคัญพอๆกันเนาะส่วนในส่วนของท่าไม้ตายนะครับอันนี้จริงๆแล้วเพื่อนๆอัพไปมันจะทำให้ตัวคูณ damage นะครับของท่าไม้ตายของตัว cerydra นั้นแรงขึ้นซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าก็มีประโยชน์อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ประโยชน์หลักของตัว cerydra เพราะว่าหน้าที่หลักของตัว cerydra ไม่ใช่การทำ damage ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วนะครับถ้าทรัพยากรไม่พอก็ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้นะครับส่วนการโจมตีปกตินะครับหลักๆแล้วเราใช้เพื่อการ gen skill point เฉยๆเนาะเรื่อง damage เราไม่ได้สนใจดังนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถทิ้งไว้ที่เลเวลหนึ่งได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับทำการปลด test ย่อยต่างๆนะครับรวมถึงโบนัส ability รอบๆด้วยพวกนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเนาะ อ่ะส่วนเรื่อง Light Cone นะครับแน่นอนว่าดีสุดจะเป็นประจำตัวของตัว cerydra เองนะครับตัว Light Cone นะครับมีค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงรวมถึง perk อาวุธนะครับก็มีการแจกค่าพลังโจมตีให้กับเราเพิ่มเติมด้วยก็ช่วยทำให้ cerydra นะครับสามารถทำค่าพลังโจมตีได้เยอะมากขึ้นนอกจากนี้เวลาที่ cerydra นั้นมีการใช้งานท่าไม้ตายไป ก็จะมีการสร้าง skill point ให้กับเราหนึ่งแต้มด้วย ซึ่งก็เหมาะกับทีมที่เน้นการกด skill ต่อสู้ใช่ไหมครับ ตัวไฟนอลกับลักซ่านะครับก็จะมีแต้ม skill ใช้งานมากขึ้นนะครับหรือว่าอาจถ้าแต้ม skill เหลือจริงๆ ตัว Cerydra นะครับก็สามารถใช้แต้ม skill ที่ gen ตรงนี้เนี่ยในการกด skill ต่อสู้ใส่ตัวละคร carry เพื่อสร้างชาร์จให้ตัวเองก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับและนอกจากนี้นะครับ Light Cone ใบนี้ยังมีความสามารถในการ buff skill ต่อสู้ ให้มีโบนัส damage ที่สูงมากขึ้นด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยกลบข้อเสียของตัว Cerydra ได้ดีใช่ไหมครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับจะแรงที่สุดจริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อตัวหมากของเราเป็นสีทองเท่านั้นใช่ไหมครับซึ่งนานๆมันก็จะเกิดขึ้นสักทีนึงอ่ะซึ่งการที่ Light Cone ประจำตัวนะครับมีการ buff skill ต่อสู้ แบบไม่สนเลยนะครับว่าตัวหมากของเราจะเป็นสีทองหรือเปล่า มันก็ช่วยทำให้ skill ต่อสู้ของตัวละคร carry ของเรามันแรงขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็นับว่าเป็น Light Cone ที่มากๆส่วน อี หนึ่งของตัว Cerydra นะครับก็ดีไม่แพ้กันเลยทุกคน ก็มีการแจก buff นะครับทำให้ตัวละคร carry ของเรานั้นสามารถเพิกเฉย defense ของตัว monster ได้เพิ่มขึ้น โดยสามารถเพิกเฉยได้สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆ แล้วก็เวลาที่ตัว Cerydra นะครับทำการปล่อย skill ต่อสู้ใส่ตัวละคร carry ของเรา ตัวละคร carry ตัวนั้นนะครับก็จะได้การฟื้นฟูพลังงาน สอง หน่วยด้วย ซึ่งถามว่า สอง หน่วยตรงนี้เยอะไหมนะครับสำหรับตัวละคร carry ปกติทั่วไป ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆทุกคน ไม่ค่อยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการวนท่าไม้ตายสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวละคร carry ทั่วไปนะครับก็จะได้ประโยชน์แค่เฉพาะเรื่องของการเพิกเฉย defense เท่านั้นเนาะ อ่ะแต่ว่าในทางกลับกันนะครับกับตัวละคร carry อย่างในส่วนของไฟนอลการที่ Cerydra นั้นสามารถปล่อย skill ต่อสู้และฟื้นพลังงานให้ตัวละคร carry ได้ มันก็ช่วยทำให้ไฟนอลนะครับสามารถสร้างเชื้อไฟได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับในกรณีที่ Cerydra นั้นมี อี หนึ่ง ต่อหนึ่งการกด skill ต่อสู้ของตัว Cerydra นะครับก็สามารถสร้างเชื้อไฟให้ไฟนอลได้ถึง สอง ลูกเลยเต็มๆก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวพอจอยแนะนำว่า ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากจะอัปเกรด Cerydra ถ้าจะอัปเกรดนะครับเพื่อไปเล่นกับไฟนอลพอจอยแนะนำให้เปิด อี หนึ่ง นะครับส่วนในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเล่นคู่กับตัวละคร carry ตัวอื่นเช่นอนักซ่าอันนั้น Light Cone ประจำตัวจะดีกว่านะครับอ่ะส่วน Light Cone ใบอื่นนะครับที่ว่าสามารถใช้งานได้สำหรับ ห้า ดาวนะครับพอจอยแนะนำเป็น Light Cone ของโรบินเลยทุกคน ก็เป็น Light Cone ที่มีค่าพลังโจมตีพื้นฐานสูงเหมือนกันนะครับแถมเวลาที่ตัวของ Cerydra นั้นมีการใช้งานท่าไม้ตาย ค่าพลังโจมตีของ Cerydra ก็จะเพิ่มมากขึ้น รวมถึงตัวละคร carry ของเรานะครับก็จะมี damage bonus เพิ่มเติมด้วยระยะเวลา buff ของตัว Light Cone นะครับอาจจะดูสั้นก็จริงใช่ไหมครับก็คือแค่หนึ่ง turn เท่านั้น แต่ก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะกด ulti ของตัว Cerydra ตอนที่ตัวละคร carry ของเราพร้อมเล่นใช่ไหมครับเช่นเราก็จะกดตอนที่ตัวละคร carry ของเรานะครับมี buff เต็มๆแล้ว แล้วเราก็กด ulti ในการเพิ่มชาร์จนะครับจาก สี่ ให้กลายเป็น หก เพื่อทำให้ตัวละคร carry ของเรามี buff หมากสีทองนะครับในการกดใช้ได้ทันทีเลยใช่ไหมซึ่งนั่นก็เท่ากับว่า buff ของ Light Cone โรบินเนี่ยนะครับมันก็ได้ได้ใช้ตรงจังหวะนะครับกับตอนที่ตัวละคร carry ของเราทำ damage เลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้ buff ได้คุ้มแล้วนะครับ ก็เลยถือว่าเป็น Light Cone อีกอันหนึ่งที่ดีเหมือนกันอ่ะส่วนใครที่ไม่มี Light Cone ห้าดาวนะครับก็จะใช้ไปในส่วนของ Light Cone สี่ดาวก็ได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใน patch นี้เนี่ยนะครับตัวเกมได้มีการแจก Light Cone ที่เหมาะกับตัวของ Cerydra พอดีเลย อย่างในส่วนของ The Forever Victor เนาะเพราะว่า Light Cone ใบนี้นะครับจะมีการแจกค่าพลังโจมตีให้ผู้สวมใส่ แล้วก็เวลาที่ Cerydra นะครับมีการกด skill ต่อสู้ซ้ำๆกัน ค่าพลังโจมตีของเรานะครับก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ก็คือเป็น Light Cone นะครับที่มีการแจกค่าพลังโจมตีให้ Cerydra ได้เยอะมากๆ มันก็ช่วยทำให้ Cerydra นะครับสามารถแจกค่าพลังโจมตีเพิ่ม buff ตัวละครตัวนั้นเนี่ยได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็อีกใบหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับก็คือจะเป็น Dance Dance ทุกคน คือดีกับตัวละครประสานตัวอื่นยังไงนะครับกับ Cerydra ก็ดีเหมือนกันทุกคน แถม Cerydra นะครับก็มี test ที่มีการ gen พลังงานให้ตัวเองด้วย นั่นหมายความว่าเธอก็สามารถ spam ulti ได้บ่อยครั้งมากขึ้น ถึงอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับทิปปี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเยอะกว่าตัวละครประสานโดยทั่วไปทุกคน เพราะงั้น light cone ใบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับ light cone ของ cerydra พอจอแนะนำประมาณนี้เนาะ อ่ะส่วน relic นะครับพอจอก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นเซตที่เน้นการ buff เพื่อนเป็นหลักเนาะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของซัสดอสเป็นต้น ถึงแม้ว่าท่าไม้ตายของตัว cerydra นะครับอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการ target หัวเพื่อนร่วมทีมของเราก็จริง แต่ว่าอย่างน้อย skill ต่อสู้นะครับก็ยังคงสามารถ target ได้อยู่ เพราะฉะนั้นนะครับก็แปลว่าก็ยังคงสามารถเก็บ stack ของเซตนี้ได้อ่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าถ้าเล่น cerydra คู่กับซันเดย์ซันเดย์ใส่เป็นในส่วนของซัสดอสไปแล้ว cerydra สามารถใช้งานเซตเดียวกันได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือได้เหมือนกันทุกคน คือเซตนี้มันคิดผลแยกกันนะครับของซันเดย์ก็ของซันเดย์นะครับของ cerydra ก็ของ cerydra ยิ่งมีคนใส่เยอะก็ยิ่งได้ประโยชน์เยอะเนาะเพราะงั้นก็สามารถใช้ซ้ำกันได้นะครับอ่ะหรือว่าถ้าไม่อยากใช้เซตนี้นะครับจะยำเป็น สอง เอ ที เค คู่กับ สอง เอ ที เค ก็ได้นะครับเพื่อทำค่า status พลังโจมตีให้ cerydra cerydra จะได้สามารถแจกค่าพลังโจมตีให้ตัวละคร carry ของเราได้เยอะมากขึ้น หรือเพื่อนๆนะครับจะใส่เป็นเซตที่เน้นการเพิ่ม turn ให้ตัว cerydra ก็ได้เหมือนกัน เช่นยำเป็นสอง speed คู่กับสอง speed นะครับหรือว่าใส่สีลมไปเลยก็ได้ พอยิ่ง cerydra มี turn ที่เยอะขึ้นนะครับก็หมายความว่าเธอก็สามารถกด skill ต่อสู้เพื่อปั๊มชาร์จนะครับของตัวเองได้เยอะมากขึ้นได้เหมือนกัน ตัวละคร carry ก็จะได้เบิ้ล skill บ่อยขึ้นนั่นเองเนาะเพราะงั้นก็สามารถใช้งานได้นะครับอ่ะส่วนจักรระดับนะครับส่วนตัวพอจอยแนะนำว่าให้ใช้เป็นในส่วนของลูชากาทุกคน ก็มีความสามารถในการฟื้นพลังงานให้ cerydra นะครับรวมถึงว่าตัวละคร carry ก็จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะหรือว่าในกรณีที่ตัวละคร carry กับตัวของ cerydra นะครับเป็นตัวละครธาตุเดียวกันคือธาตุลม เช่นเพื่อนเล่น cerydra คู่กับนักซ่าเป็นต้น ก็ใช้ไปในส่วนของเซตพานาโคนี่นะครับในการเพิ่ม damage bonus นะครับให้กับตัวของนักซ่าก็ได้เหมือนกันทุกคน อ่ะส่วนเรื่องค่า status นะครับโดยพื้นฐานแล้วส่วนตัวพอจะแนะนำว่าให้ใส่ตามนี้ทุกคน ก็คือรองเท้านะครับให้ใช้รองเท้า speed เสื้อแล้วก็ลูกแก้วนะครับให้ใส่เป็น attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ในส่วนของสร้อยนะครับก็ใส่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานเนาะอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนค่า status บางส่วนนะครับตามแต่สถานการณ์ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเล่น cerydra คู่กับไฟนอลและเพื่อนๆมั่นใจนะครับว่าไฟนอลนั้นสามารถจบทุกอย่างได้ภายใน ulti ของตัวเองนะครับแค่รอบเดียว ในกรณีแบบนี้นะครับ cerydra ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานก็ได้ใช่ไหมครับเพราะยังไงซะคุณก็สามารถกด ulti ได้แค่รอบเดียวอยู่แล้ว ก็คือตอนที่ส่งไฟนอลขึ้น ulti ของตัวเองเพราะงั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนสร้อยฟื้นฟูพลังงาน เป็นค่าพลังโจมตีนะครับเพื่อ buff ไฟนอลแรงๆไปได้เลยอ่ะแล้วก็ในกรณีที่ไฟนอลนะครับก็มีปริมาณเชื้อไฟที่เพียงพออยู่แล้ว เล่นทุกตัวละครเสร็จปุ๊บนะครับสามารถส่งไฟนอลขึ้น ulti ได้เลย ไม่ต้องให้ cerydra มากด skill ต่อสู้อีก ก็แปลว่าเพื่อนๆไม่ต้องการ turn ของ cerydra เพิ่มเติมใช่ไหมครับก็สามารถถอดรองเท้า speed แล้วก็ใส่รองเท้า attack นะครับเพื่อ buff ไฟนอลแรงๆไปได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับในด้านของการทำค่า status ให้ cerydra นะครับมันก็จะค่อนข้างขึ้นกับสถานการณ์นะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ดีสำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากคิดอะไรมาก ก็แนะนำตามนี้เลยทุกคน ก็คือรองเท้า speed นะครับลูกแก้วกับเสื้อเป็น attack แล้วก็ในส่วนของสร้อยก็ใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานไป อ่ะแล้วก็ในส่วนของออฟรองนะครับ cerydra ต้องการแค่ สอง อย่างทุกคน ก็คือค่า speed กับค่าพลังโจมตีนะครับในส่วนของค่าพลังโจมตีนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าต้องทำที่หน้า status ให้ถึง สี่พัน เพราะอย่างที่พอจอบอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่า cerydra นั้นแจกค่าพลังโจมตี ตามค่าพลังโจมตีปัจจุบันของตัวเอง ซึ่งนั่นรวมถึง buff ต่างๆนะครับที่จะเพิ่มขึ้นในระหว่างการต่อสู้ด้วย เช่น buff จาก light cone สายฟรีนะครับหรือว่า buff จาก light cone โรบินเป็นต้น คือไงซะมันก็ถึง สี่พัน อยู่แล้วเนาะแล้วจริงๆแล้วนะครับการทำค่าพลังโจมตีก็ไม่จำเป็นว่าต้องทำให้แค่ สี่พัน ทุกคน เพราะถึงแม้ว่า bonus ability นะครับจะสามารถแจกค่า critical damage ให้กับ cerydra ได้สูงสุดที่ เอ ที เค สี่พัน ก็จริง แต่ว่า เอ ที เค ที่เกินกว่านั้นนะครับตัว cerydra ก็ยังคงสามารถเอาไปแจกให้ตัวละคร carry ของเราได้อยู่ดีเนาะ เพราะงั้นมันก็ยังคงมีประโยชน์อยู่นะครับ ดังนั้นนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องค่าพลังโจมตีมากทำให้เยอะที่สุดเท่าที่ไปได้ ส่วนเรื่อง speed นะครับพอจอยแนะนำว่าขอแค่ cerydra นะครับเร็วกว่าตัวละคร carry แล้วก็เร็วกว่าตัวละครดึง action ต่างๆภายในทีมนะครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วทุกคน เพื่อที่ว่า cerydra จะได้สามารถกด skill ต่อสู้เพื่อเพิ่มชาร์จ ก่อนที่ตัวละคร carry ของเราจะเล่นนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกตัวละคร carry หรือว่าตัวละครดึง action เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะไม่ทำ speed เกินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวพอจะแนะนำว่า cerydra ก็ทำ speed อยู่แค่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็พอ เพื่อที่ว่าพอรวมกับ buff ของตัวเองนะครับ ยี่สิบ หน่วย มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งนั่นเท่ากับว่าแซงหน้าทุกตัวละครแล้วทุกคน พองั้นเลิกค่า speed ทำแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะแล้วพอทำค่าพลังโจมตีทำค่า speed เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถไปฟาร์มค่า status เอาตัวรอดได้เลย เช่น Defense เอช พี นะครับ หรือว่าค่าต้านสถานะเป็นต้น เพื่อช่วยทำให้ cerydra นั้นเล่นง่ายขึ้นนะครับ อ่ะสุดท้ายคือเรื่องทีมของ cerydra ทุกคน ซึ่งอันนี้ก็น่าเศร้านิดนึงนะครับ เพราะด้วยความที่ cerydra นั้นเป็นตัวละคร buff เดียว ที่สามารถ buff ได้เฉพาะทางมากๆ คือ buff ได้แค่ตัวละครที่มี damage scale ตามค่าพลังโจมตี และมี damage หลักมาจาก skill ต่อสู้เท่านั้น ณ ปัจจุบันนะครับเลยมีตัวละครที่ได้ประโยชน์แค่ สอง ตัวหลักเท่านั้นเลยทุกคน ก็คือไฟนอลกับอนักซ่าสำหรับตัวไฟนอลนั้นนะครับ cerydra นั้นเข้ามาช่วยทำให้ไฟนอลนั้นสามารถเก็บเชื้อไฟได้ง่ายขึ้น skill เทคนิคของ cerydra สามารถสร้างเชื้อไฟได้หนึ่งแต้ม skill ต่อสู้นะครับก็สร้างได้อีกแต้มหนึ่งเช่นกัน และการแจก speed เพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วย จนทำให้ไฟนอลนะครับมี speed ที่สามารถแซงหน้าซันเดย์กับโรเนียได้ ก็ช่วยทำให้ไฟนอลนั้นสามารถเก็บเชื้อไฟด้วยตัวเองได้เพิ่มขึ้นอีก สอง แต้มเช่นเดียวกัน ยิ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีอีเดลอนหนึ่งของตัว cerydra ด้วยไฟนอลก็สามารถเก็บเชื้อไฟได้เพิ่มขึ้นอีกเนาะเพราะว่า skill ต่อสู้ของ cerydra นั้นจะสามารถสร้างเชื้อไฟได้เพิ่ม จาก หนึ่ง เชื้อไฟนะครับกลายเป็น สอง เชื้อไฟแทน ดังนั้นรวมๆแล้วนะครับไฟนอลที่มี cerydra นะครับก็สามารถเก็บ ulti ได้ง่ายขึ้นมาก แถม cerydra นั้นนะครับก็ยังมีความสามารถในการ Copy ท่าอุกกาบาตที่เป็น damage หลักของตัวไฟนอลได้ตั้งแต่ตอนที่ไฟนอลนั้นขึ้น ulti เลยทุกคน ซึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วยทำให้ไฟนอลนั้นมี front load damage ที่สูงมากขึ้น จากเดิมทีนะครับที่ cycle แรก เพื่อนๆอาจจะใช้ท่าอุกกาบาตนะครับได้แค่ หนึ่งถึงสอง ลูกทำให้อาจจะมีบางครั้งนะครับที่ไม่สามารถจบ wave แรกด้วยศูนย์ cycle ได้ การได้อุกกาบาตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลูกในช่วงต้น ก็จะการันตีจบศูนย์ cycle ใน wave แรกได้ง่ายขึ้นทุกคน แล้วก็ส่งผลทำให้เรานะครับมี cycle ในการเล่นกับ monster ใน wave ต่อไปได้เยอะขึ้นนั่นเองเนาะถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับถึงจะดียังไง ส่วนตัวพอจอก็ไม่ค่อยชอบการออกแบบ skill ของตัว cerydra ในรูปแบบนี้สักเท่าไหร่ทุกคน เพราะมันเป็นลักษณะของการเสริมจุดเด่นของตัวไฟนอลที่เป็นตัวละครที่เน้นจบทุกอย่างนะครับภายใน ulti เดียวให้ดีมากขึ้น แต่ปัญหาของตัวไฟนอลนั้นนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมทุกคน cerydra นั้นไม่สามารถทำให้แต่ละ action ใน ulti ของตัวไฟนอลนั้นเร็วขึ้นได้ แถมลง ulti มานะครับไฟนอลก็ไม่มีแต้มในการเก็บเชื้อไฟคืนเหมือนเดิม เพราะว่า cerydra นั้นไม่มีความสามารถในการ gen แต้ม ออกแนวไปทางกินแต้มเองซะมากกว่าซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับเนื่องจากว่า skill ของตัว cerydra นั้น ออกแนวมาทางเสริมจุดเด่นมากกว่ากลบจุดด้อยของตัวไฟนอล cerydra เลยเป็นทรงๆหนึ่งในตัวเลือกในการอัปเกรดไฟนอลเฉยๆทุกคน เช่นใครไม่อยากเปิดประจำตัวไฟนอลนะครับหรือไม่อยากเปิดอีลอนของตัวไฟนอลเพื่อนๆก็สามารถเปิด cerydra มาแทนได้อะไรประมาณนี้เนาะส่วนด้านของการทำ speed นะครับพอจอแนะนำแบบนี้ทุกคนว่าให้เพื่อนๆนะครับดูตามปริมาณเชื้อไฟที่เพื่อนๆสามารถสร้างได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นไฟนอลซันเดย์โบรเนียแล้วก็ cerydra อันนี้นะครับสำหรับตัวซันเดย์เองสามารถสร้างเชื้อไฟได้ สาม อัน ดึงไฟนอลขึ้นมาเล่นเองได้อีก สอง อันโบรเนียนั้นสร้างเชื้อไฟได้ สอง แล้วก็ดึงไฟนอลนะครับขึ้นมาเล่นเองได้อีก สอง และสุดท้ายนะครับ cerydra สามารถสร้างเชื้อไฟได้ สอง อัน คือจาก skill เทคนิค หนึ่ง แล้วก็ skill ต่อสู้อีก หนึ่ง รวมกันนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันได้ สิบสอง เชื้อไฟพอดีเลยกรณีแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นซันเดย์หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโบรเนียหนึ่งร้อยหกสิบ cerydra หนึ่งร้อยสี่สิบสอง และไฟนอลนั้นนะครับก็เล่นที่ base speed ได้เลยทุกคน ไม่ต้องสนใจ buff speed ที่ cerydra แจกให้ไฟนอลก็ได้ อายกตัวอย่างอีกทีมนึงนะครับ เช่นไฟนอลโบรเนีย อาร์ เอ็ม ซี แล้วก็ cerydra ก็ลองคิดด้วยวิธีเดียวกันนะครับโบรเนียสร้างได้ สอง แล้วก็ดึงไฟนอลขึ้นมาเล่นอีก สอง cerydra ก็สามารถแจกได้อีก สอง คือจาก skill เทคนิคแล้วก็ skill ต่อสู้ ส่วน เอ็ม ซี นั้นก็สร้างเชื้อไฟจากน้องเมมหนึ่งแล้วก็ดึงไฟนอลขึ้นมาเล่นอีก สอง ก็จะเห็นว่าทีมนี้นะครับไฟนอลจะขาดเชื้อไฟอีก สอง อันเลยทุกคน แสดงว่าในกรณีนี้นะครับไฟนอลก็ควรทำ speed ขึ้นมาเพื่อเก็บเชื้อไฟเองหน่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนก็อาจจะ set up เป็นโบรเนียหนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ไฟนอลนั้น หนึ่งร้อยสิบห้า เพื่อให้ cerydra นะครับแจก buff speed ให้ไฟนอลอีก ยี่สิบ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า แซงหน้าโบรเนียก็ได้ทุกคน ส่วน cerydra กับ อาร์ เอ็ม ซี นั้นก็ขอแค่ว่าเร็วกว่าไฟนอลกับโบรเนียก็พอเนาะ set up ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน สรุปก็คือถ้าเชื้อไฟพอ เพื่อนไม่ต้องสนใจค่า speed ที่ cerydra แจกก็ได้ แต่ถ้าไม่พอนะครับเพื่อนๆก็ทำ speed ของตัวไฟนอลให้พอรวมกับ buff speed ของตัว cerydra แล้ว มี speed ที่แซงหน้าตัวละครดึง action แค่นั้นเองทุกคน อ่ะส่วนอีกตัวละครนึงนะครับที่เก่งขึ้นเหมือนกันจะเป็นในส่วนของตัวอนักซ่าเนาะ cerydra นั้นเข้ามาช่วยทำให้อนักซ่านั้น สามารถเบิ้ล skill ได้นะครับจาก สอง รอบกลายเป็น สี่ รอบ ซึ่งนั่นเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของตัวอนักซ่าเลยทีเดียวทุกคน บอกเลยนะครับว่าแรงมากๆ คือก็จริงอยู่นะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในบรรดา skill ต่อสู้ที่ออกไปทั้ง สี่ รอบ มันจะมี skill ต่อสู้ที่มี buff บรรณาศักดิ์ของตัว cerydra แค่ สอง รอบก็จริง แต่ว่าไอ้สอง skill ที่เหลือนั้น มันก็สามารถไปเก็บชาร์จคืนให้ cerydra ได้เหมือนกันทำให้ buff บรรณาศักดิ์รอบต่อไปนะครับมาไวมากขึ้น บอกเลยนะครับว่าอนักซ่าพอเล่นคู่กับ cerydra แล้วเนี่ยยิงรัวยิ่งกว่าปืนกลอีกทุกคนอ่ะส่วนเรื่องของการ set up speed ในทีมนี้นะครับเราก็จะเซตเหมือนเดิมเลยทุกคน ก็คือเราจะเซตให้อนักซ่านั้นไวกว่าซันเดย์กับโรเนีย แค่ว่าอย่าลืมหักลบ speed ที่ cerydra แจกด้วย เช่นซันเดย์นะครับทำหนึ่งร้อยสามสิบสี่อนักซ่าก็ทำที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เพื่อให้รวมกับ ยี่สิบ หน่วยของตัว cerydra แล้วกลายเป็น หนึ่งร้อย สามสิบห้า แซงหน้าซันเดย์พอดีนั่นเองทุกคนอ่ะแล้วก็ข้อควรระวังในการเล่นทีมนี้นะครับก็คือพอถึง turn ของตัว cerydra เพื่อนๆควรกด skill ต่อสู้ทุกรอบเนาะเพราะว่าเราเล่นอนักซ่าคู่กับตัวละครเล่น action ใช่ไหมทุกคนนั่นแปลว่า buff speed ของ cerydra ที่แจกสาม turn มันก็จะหมดไวขึ้นดังนั้นเราก็ควรกด skill ต่อสู้ของ cerydra เพื่อทำการต่อระยะเวลา buff speed ตรงนี้ไว้เสมอนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็จะเป็นการกินแต้ม skill ไปอย่างมากดังนั้นนะครับพอจอก็แนะนำว่าสำหรับตัวละคร sustain ในทีมนี้นะครับเพื่อนๆก็ควรใช้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างแต้มได้เยอะยกตัวอย่างเช่นใช้เป็นกาลาเกอร์เป็นต้นหรือไม่งั้นนะครับก็อาจจะแก้ไขปัญหาด้วยการเปิด light cone ก็ได้เช่นการใช้เป็น light cone ของโบรเนีย light cone ของซันเดย์หรือว่า light cone ของตัว cerydra เป็นต้นอันนี้ก็ได้เหมือนกันทุกคน อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคืออาร์เชอร์ทุกคน cerydra นะครับเข้ามาช่วยทำให้อาร์เชอร์นั้นสามารถกด skill ต่อสู้ได้บ่อยครั้งมากขึ้นผ่านการเบิ้ล skill ของ buff ตัวหมากซึ่งข้อดีของ skill ที่เบิ้ลมานะครับก็คือหนึ่ง skill ที่เบิ้ลมาเนี่ยนะครับมันไม่กินแต้ม skill สองคือถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับอาร์เชอร์จะมีความสามารถในการเพิ่มโบนัส damage นะครับเมื่อเพื่อนๆนั้นทำการ spam skill ต่อสู้ไปเรื่อยถูกไหมซึ่งการที่ cerydra นะครับมีการแจก skill เบิ้ลให้กับเรา มันก็ช่วยทำให้เราสามารถปั๊ม buff ตรงนี้นะครับหรือว่าใช้ประโยชน์จาก buff นี้ได้ง่ายมากขึ้นอ่ะและข้อดีข้อที่สามเลยนะครับก็คือแน่นอนว่าการกด skill ต่อสู้ในแต่ละครั้งนะครับมันนำมาซึ่งพลังงานด้วยซึ่งไอ้ skill เบิ้ลนั้นก็สามารถสร้างพลังงานได้เช่นกันนั่นแปลว่าอาร์เชอร์นะครับก็จะสามารถกด ulti ได้บ่อยขึ้นส่งผลทำให้ damage เยอะขึ้นได้ follow up attack เยอะขึ้นมีแต้ม skill กดใช้มากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การกด skill ต่อสู้ที่มากขึ้นนั่นเองทุกคนอ๋อแล้วก็พอจอลืมพูดไปนะครับว่าไอ้ skill เบิ้ลที่เกิดขึ้นมาจากหมากทองของ cerydra เนี่ยมันไม่นับเป็นหนึ่งในห้า skill ที่เพื่อนๆสามารถสแปมได้ต่อหนึ่ง turn ของตัวอาร์เชอร์เนาะนั่นแปลว่าถ้าเพื่อนนะครับดองแต้ม skill มาดีๆอาร์เชอร์ที่มี cerydra จะสามารถสแปม skill ต่อสู้ได้ถึงหกครั้งต่อหนึ่ง turn เลยทีเดียวนะครับอาแต่อะไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย combo cerydra อาร์เชอร์นะครับอาจจะไม่ได้มี synergy ที่ดีเท่ากับ combo ของ cerydra กับอนักซ่าเนาะเพราะ buff หมากทองนะครับที่ cerydra แจกที่เป็นเรื่องของการแจกค่า critical damage กับทะลวงต้านเนี่ยอาร์เชอร์นั้นสามารถใช้ได้น้อยกว่าอนักซ่ามากคืออนักซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถกด skill ต่อสู้ได้ทุก turn ในขณะที่อาร์เชอร์เนี่ยเราต้องนั่งดอง skill point ก่อนถูกไหมดังนั้นยังไงซะอนักซาสามารถกด skill ต่อสู้ได้บ่อยครั้งมากกว่าสุดท้ายแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ cerydra สำหรับอาร์เชอร์เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกนะครับในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะไม่อยากใส่ทริปบี้ไซเฟอร์หรือว่าซิลวูฟเข้ามาในทีมของอาร์เชอร์เท่านั้นเองทุกคนต่างจากอนักซ่าหรือว่าไฟนอลที่ใส่ cerydra เข้ามาแล้วถือว่าดีขึ้นจริงนะครับ อ่ะแล้วก็เอาจริงๆแล้วนะครับพอจอต้องบอกว่าตัวละครที่สามารถใช้ cerydra ได้คุ้มเนี่ยนะครับมันมีเท่านี้เลยทุกคนตัวละครที่เหลือนะครับส่วนตัวพอจอมองว่าใช้ cerydra ไม่ค่อยดีนักยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างในส่วนของตัวท่านเฮอร์ต้าที่เป็นตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของ skill ต่อสู้ก็จริงทำให้การเบิ้ล skill นะครับอาจจะดูมีประโยชน์ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ไปติดปัญหาตรงที่ interpretation stack ทุกคน skill ต่อสู้ครั้งแรกที่เบิ้ลมานะครับมันล้าง stack นี้ทิ้งทั้งหมดทำให้ skill ต่อสู้ที่เกิดขึ้นในครั้งที่สองจะไม่มี interpretation stack เลยสุดท้ายแล้วเบิ้ลไปมันก็เลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรนั่นเองทุกคน หรือว่าอย่าง My Day นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มี damage หลักมาจากสกิลต่อสู้ แต่ก็ดันเป็นตัวละครที่สเกลตามเลือดทุกคน ไม่สามารถใช้ประโยชน์จาก buff ค่าพลังโจมตีของสกิลต่อสู้ของตัว cerydra ได้ แถมการจะให้ buff หมากทองนะครับไปลงตรงจังหวะกับที่สกิลต่อสู้ใหญ่ของ My Day ออกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ สุดท้ายมันก็เลยไม่ได้คุ้มใช้เนาะอ่ะหรือว่าอย่างในกรณีของเฟอร์เซลนะครับการสแปมสกิลต่อสู้ได้บ่อยขึ้น ก็แปลว่าเราจะสามารถปล่อย follow up attack นะครับได้บ่อยขึ้นก็จริง เท่ากับว่าเฟอร์เซลก็อาจจะมีท่าไม้ตายมากดใช้บ่อยขึ้นใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ cerydra ก็ไม่ได้มี buff อะไร ที่ buff ทำให้การโจมตีต่อเนื่องหรือว่าท่าไม้ตายของเฟอร์เซลนั้นแรงขึ้นได้ หลักๆ แล้วจะเน้น buff สกิลต่อสู้ สุดท้ายแล้วมันก็เลยไม่ได้คุ้มใช้เช่นกัน หรืออย่างทีมเบรกนะครับที่เน้นการกดใช้งานสกิลต่อสู้เช่นในส่วนของไฟไฟเนี่ยนะครับอันนี้ติดตั้งแต่เรื่องของการจัดทีมแล้วทุกคน ต้องบอกว่าทีมเบรกเนี่ยนะครับมันครบของมันอยู่แล้วทำให้เราไม่มีที่ใส่ cerydra เข้าไป ใครที่เล่นทีมเบรกแบบมีตัวละคร sustain ก็จะติดลวนเหมยหรือว่าฟิลส่วนคนที่เล่นแบบ no sustain การใส่ เอ็ม ซี ประสานนั้นก็ดีกว่า cerydra เยอะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับสรุปแล้ว cerydra นั้นถือว่าเก่งจริง ถ้าเขาไปได้ถูกที่นะครับ แค่ว่าปัญหาของตัวละครนี้คือคำว่าไอ้ถูกที่เนี่ยนะครับ มันถือว่ามีน้อยมากๆ หลักๆณปัจจุบันนะครับจะมีแค่อนักซ่ากับไฟนอลบวกลบอาร์เชอร์เท่านี้เลยดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละคร support นะครับที่ค่อนข้างเฉพาะทางเลยทีเดียวเนาะ อ่านี่นะครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าชอบกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับลองเล่น cerydra แล้วเป็นยังไง หรือว่ามีคำถามอะไรนะครับที่พอจออาจจะไม่ตอบภายในคลิปนี้ เพื่อนก็สามารถคอมเมนต์ถามพอจอไว้ใต้คลิปได้เนาะไว้เดี๋ยวว่างๆพอจอไว้มาตอบนะครับอ่ะส่วนคลิปนี้นะครับพอจอขอทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ